เป็นน้ำพริกหนุ่มผสมปลาร้า สวัสดีครับ วันนี้ ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นวันแรกที่ จะได้ออกจากเชียงใหม่ในรอบ4 เดือน คือตั้งแต่กรกฎาคมมาครับยังไม่ได้แบบ ออกไปทำงานต่างจังหวัดเลย <laughs> เพราะว่าเรื่องของโควิดอะไรเงี้ยครับบริษัทก็เลย ให้ work from home เนาะอยู่ที่บ้านตลอด วันนี้ก็เลยสถานการณ์มันเริ่มเบาแล้วอะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไป ลำพูน <laughs> คือแค่ได้ออกจากเขตคือไม่เป็นจังหวัดติดกับเชียงใหม่นะครับแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันเป็นต่างจังหวัดก็แบบ สดชื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เลยจะไปทำงานนะครับ ที่โรงพยาบาลลำพูนแล้วก็คลินิกหมอเด็กกับหมอผิวหนังประมาณ3ที่ เราก็จะพาไปกินของเด็ดๆที่ลำพูนนะครับถ้าทานน้ำก็ที่เล็งๆมันก็จะทอดจ่าเหลา หลักๆคือ2ที่นี้ก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูว่ามีร้านไหนอร่อยๆแล้วก็พอทานได้พอทันเวลานะครับแล้วก็จะพาไป ห้อยโคมที่ลานเจ้าแม่จามเทวีก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ลำพูนในรอบ4 เดือนที่ไม่ได้ไปเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ไปเจอกันที่ลำพูนเลยจ้า และเมื่อมาถึงเขตลำพูนจ้า ฝนเริ่มตกจ้า ได้โปรดเมื่อทำงานเสร็จแล้วกรุณาฝนหยุดตกด้วยนะจ๊ะดิฉันอยากเที่ยวและอยากกินของเด็ดๆลำพูน มาถึงลำพูนแล้วนะครับ ก็มาทำงานก่อน ระหว่างจากเชียงใหม่มาลำพูนก็ ไม่มีด่านตรวจเลยนะครับ ขับโล่งๆเลย มาทางซุปเปอร์ ไฮเวย์เชียงใหม่ลำพูนลำปาง ไปทำงานกันครับ ไม่ได้มาลำพูนนานมากนะครับ นี่คือตึกทำงานนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ มาถึงปุ๊บ เสร็จจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ ระหว่างรอเข้าคลินิกตอน 5-6 โมงก็จะมาแวะ พอดีที่ลำพูนตรงลาน จามเทวีเขาจะมีเหมือน โคมลอยนะครับ โคมที่ลำพูนก็จะมีทุกปีนะครับ ส่วนมากก็จะจัดช่วงประมาณตุลาพฤศจิกายนนะครับ เป็นช่วงที่คล่อมก่อนที่จะถึงงานวันลอยกระทงนะครับ เป็นการบูชาไฟ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อที่จะให้ปกปักคุ้มครองตัวของผู้แขวนเองนะครับ
ก็เดี๋ยวจะแขวนโคมนะครับ แล้วก็ เหมือนขอพรขออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะไปคลินิกอีก2แห่ง แล้วก็จะมาแวะซื้อหมูทอดจ่าเหลาก่อนกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปขอพรก่อน ร้านเจ้าแม่จามเทวีนะครับ สวยอยู่นะ แต่คนน้อยอะเพราะว่า น่าจะเกี่ยวกับโรคระบาด สวัสดีครับ
ดอกไม้ไหว้20
เอา
บาท
ดอกไม้ไหว้
ถาดไหว้กล้วย
เอาดอกไม้ชุดหนึ่งครับ
20ค่ะ
โคมเขาซื้อที่ไหนอะพี่ ข้างหน้าเขาจะปิดแล้วใช่ไหม ซื้อดอกไม้นะครับ ชุดละ20จะเอ มีเด็กมาเล่นด้วย นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น เจ้าแม่จามเทวีนะครับ ขอได้ทุกเรื่องนะ แต่ไม่แนะนำเรื่องของความรัก ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงนะครับ ปีนี้ใครอยากซื้อโคมจะมีเจ้าเดียวเลยนะครับ 59 บาท ซื้อโคมครับ
ค่ะ สีอะไรดีคะ
มีสีอะไรบ้างสีม่วงมีไหมพี่
เดี๋ยวมีสีตามนี้เลยค่ะ
เอาสี แดงก็ได้ครับ 59ใช่ไหมครับ
ค่ะ59 บาท
แขวนตรงไหนก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะเขียนชื่อเขียนคำอธิษฐานมีบริการด้านในเต็นท์เลยนะคะ
ขอบคุณครับ สีแดงนะครับ ก็เข้ามาที่เต็นท์ เป็นแขวนชื่อได้เลยนะครับ เขาก็จะมีไม้อะไรด้วย เรามาเขียนชื่อกันก่อน ซึ่งจริงๆจะบอกว่า ตรงที่ลานนะครับ ก็จะเจอ จ่าเหลา หมูทอด แต่ว่าเขายังไม่เปิดนะครับ เปิด6 โมง อยากได้สีม่วงนะครับ แต่ไม่มีก็เลยเอาสีแดง บอกให้เขียนชื่อ เราจะเขียนชื่อเรากับชื่อแม่เรา ชีวิตก็มีแค่นี้นะครับ ชื่อคุณแม่ ชื่อคุณพ่อ กับชื่อตัวเอง ชื่อแฟนยังไม่มี นี่จะเป็นบริเวณโต๊ะที่เขียนนะครับ ไปไม่แน่ใจว่าเขาปิดกี่โมงอ่ะ แต่น่าจะค่ำๆนะ ค่ำๆน่าจะสวย เดี๋ยวเราไปหาที่แขวนกัน ตรงนั้นจะมีไม้เห็นไหมครับ เป็นไม้ที่ ใช้แขวน แขวนเสร็จแล้วนะครับ ก็มีคนมาเรื่อยๆนะ ทยอยทยอยมา มันร้อนอยู่แหละไว้ว่า รอสัก เย็นๆน่าจะคนเยอะ 5 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปคลินิกแล้วนะครับ
เสร็จคลินิกแล้วนะครับ ก็จะมุ่งตรงมากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่ที่กาดโต้รุ่งลำพูนนะครับ จะอยู่ติดกับ ลานเจ้าแม่จามเทวีเลย จ่าเหลาหมูทอดจะอยู่ข้างในหน่อยนะครับ มาถึงตอน เนี่ยครับ6 โมงนิดๆแล้วนะ แต่ว่าร้านยังแบบไม่เปิดเลยอะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ จริงๆบ่อย ก่อนหน้าที่จะไปคลินิกก็แวบมารอบหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่เปิด อันนี้คือ ดึกเลยครับ เกือบทุ่มหนึ่งมั้ง ก็เริ่มเปิดนะครับ ก็คือจะมีคนกินที่ร้านด้วยก็จะมีโต๊ะให้นะครับ แล้วก็คนซื้อกลับบ้านก็ต่อแถวนะ ตรงนี้ก็จะนี่เห็นไหมครับ เป็นหมูทอดของเขาเยอะมาก แล้วเขาก็จะทอดเป็นจานๆไปนะครับ เป็นรอบๆเลยคือทอดทอดสดๆทอดร้อนๆเลยให้กินนะครับ นี่เห็นไหมเปิดร้านเมื่อเสร็จปิดร้านเมื่อเหนื่อยจ้ะ ของเขาขายดีเนาะ นี่ก็จะมีแผนกทอดนะครับ แผนกใส่ถุง แผนกใส่ข้าว แผนกตักใส่จาน แยกๆกันไปคนเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็แบบ คน
โอ้ย กว่าจะได้กินนะจ๊ะ คือมาถึงตอนประมาณพอเสร็จจากที่จามเทวีใช่ปะบอยก็ได้ลองมาดูเนาะ ก็ปรากฏว่าไม่ยอมขายยังไม่ขาย คือเสร็จเมื่อไหร่ก็ขายนะครับ ตามป้ายที่เขาบอกไว้เนาะ เราก็เลยมาอีกทีตอนนี้ครับเพิ่งมาหลังจากนี้ประมาณก่อนหน้านี้ประมาณ15นาทีนะบอยก็ไปที่ร้านมา ได้มาแล้วคือคนในร้านก็เต็มเลยไม่มีโต๊ะว่างเลยนะครับ แล้วก็คนต่อแถวจอกลับบ้านก็เยอะยาวมากรอนานมาก โชคดีที่เรามี ที่ วางข้าวบนรถนะครับ เราก็เลย จะมากินบนรถแทนนะฮะ ก็เลย ซื้อหมู ทอด200 บาทครับครึ่งกิโล ที่นี่จะขายขีดละ40นะครับขาย1ขีดขึ้นไปครึ่งกิโล200 1กิโล400แล้วก็ข้าวเหนียว กิโลละ50มั้ง แต่ว่าซื้อได้ทีละ10 บาทขึ้นไปครับ ก็เลยซื้อข้าวเหนียวมานะครับ ในถุงนอกจากหมูทอดแล้วเนี่ยเขาก็จะแถมเป็นน้ำจิ้มอันเนี้ย เห็นปะ ก็คือน้ำจิ้มอันเนี้ยให้มา200นะให้มา4ถุง แล้วก็แตงกวาให้มา4ถุง เดี๋ยวเรามากินกันนะครับว่า มันจะอร่อยเด็ดเผ็ด แซ่บขนาดไหนอะไรเงี้ย คือหมูทอดมันต้องกินร้อนๆเนาะ แล้วคือคนเข้าแถวเยอะมาก คือก่อนหน้าบอยประมาณ10กว่าคิว แล้วพอบอยมายืนเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่มีคนมาต่อ คือคิดว่าอาจจะเป็นด้วยว่ามีงาน นี่ ล้างด้วยแอลกอฮอล์แล้วนะครับ นุ่ม นุ่มครับ นุ่มมาก กินเฉยๆก็ไม่มีรสอะไรเลยนะ รสหมูทอดธรรมดาครับ ไม่เค็มไม่หวานไม่อะไรเลย อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ คิดว่าเป็นหนุ่ม คิดว่าเป็นน้ำพริกหนุ่มผสมปลาร้า มันต้องกินคู่กัน ก็คือไม่ได้แบบ พูดตรงๆก็คือมันเป็นความเป็นมันดังอะเนาะ คือมาลำพูนก็ต้องกินเหมือนไปเชียงใหม่ต้องไปกินร้านดังในเชียงใหม่แล้วไปกินร้านดังเชียงรายอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นสตรีทฟู้ดชื่อดังของเขา เหมือนไปเชียงใหม่ต้องไปกินโรตีป้าเดไปกินสปาวิกุลอะไรอย่างเงี้ยครับ นุ่ม ข้อเดียวของมันคือนุ่ม มีความเค็มนิดๆ แต่พอเป็นหมูทอดเนาะพอกินร้อนๆมันก็จะอร่อยแล้วอะ แต่คนเยอะจริงๆ เยอะมาก เยอะแบบ โต๊ะนั่งก็แบบมีคนมาต่อคิวเต็มเลยนะ แล้วตรงนั้นมันเป็นตลาดโต้รุ่งอะครับ มันไม่มีอะไรร้านเดียวนะ มีหมูปิ้งหมูทอดก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแต่ร้านอื่นคนไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่ร้านนี้คนเยอะมาก ถ้าใครมีโอกาสมาก็ลองมาซื้อกินดูนะครับ อร่อยอ่ะอร่อยเลยล่ะ แต่มันไม่ถึงกับแบบโอ้โห ว้าวไม่เหมือนที่อื่นอะไรเงี้ยอร่อยเป็นปกติ งานวันนี้วักมาลำพูนนะครับมาทำงานด้วย มางานแขวนโคมเจ้าแม่ด้วยแล้วก็พามากินหมูทอดจ่าเหลานะครับจ่าเหลาหมูทอดที่ตลาดโต้รุ่งลำพูนนะครับ จริงๆไงอยากไปเยอะกว่านี้เนาะอยากไปกล้วยทอดอยากไปวัดโน่นวัดนี้แต่ว่าบอยมาถึงที่ช่วงบ่ายแล้วครับก็แบบ ปรากฏว่างานมันแบบยาวนิดนึงก็เลยพาได้ไปไม่ทั่วนะครับแต่ไงเดี๋ยวถ้าเกิดมาลำพูนอีกจะพาทำ vlog อีกแล้วก็ ดูว่าบอยจะไปที่ไหนนะครับยังไงฝากติดตามช่องบอยจิรันธนินด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วกลับเชียงใหม่แล้วจ้า